อัตโทแม่ไม่ได้เก่งแค่ห้ายกสามยกเราก็พอได้ ศึกมวยวันลุมพินีนะครับที่เวทีมวยลุมพินี นะฮะจัดไว้สิบสองคู่เราคัดมาให้สี่คู่นะครับใครอยากได้สิบสองคู่บ้าๆตามผมตามไปในกลุ่มเลยกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์บอกว่าโอโคราชแนะนำมาสอบถามที่แอดมินได้เลยว่าอยากอยู่กลุ่ม วี ไอ พี สับศอกมวยไทยทำยังไง นะครับวันนี้ครับคัดมาให้เล่นเน้นๆครับวันลุมพินีนะครับสไตล์สามยกนะครับอืมไม่หมูนะจ๊ะนะฮะ มวยชอบศึกวันลุมพินีตัวที่หนึ่งผมชอบไปที่น้องแอม นะครับ อาวุธหนักแรงหัวจิตหัวใจดีนะครับน้องแอมแฟร์เท็กซ์โอ้โห เด็กคนนี้หัวใจสู้ดีมากนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่สองครับมาดสิงห์เขาหลักมวยไทยนะครับปะทะฝรั่งฝรั่งอะไรมาเยอะนะครับต่อยอยู่ที่ใต้นะครับเบียดปะทะฝรั่งนะครับตรงข้ามผมมองดูเป็นมวยเข่ามวยฝีมือนี่นะครับจะสู้บูบูยากนะครับเข้าไปที่มาดสิงห์นะครับมวยรักมวยชอบตัวที่สามครับซาเวียกอนซาเลสนะครับหรือว่าซาเบียสอเตชะพันธ์โอ้โหสไตล์วันลุมพินีเลยนะครับ สารวัตรเชษฐ์ทำมวยสไตล์วันลุมพินีเลยซาซาเวียกอนซาเลสนะครับเข้าไปเลยครับไม่มีเสียหายแน่นอนนะครับปิดท้ายมวยรักมวยชอบตัวที่สี่ครับ อี ที ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับจอมเข่าลอยจากเสลภูมิร้อยเอ็ดนะครับวันนี้สูงยาวเข่าดีกว่าโอ้ยยังไงผมก็มองแบเบอร์ใส่ยางกระตาตะกะตงครับ อี ที ทีเด็ดเก้าสิบเก้าและคุณจะคิดถึงผมสามยกไม่หมูนะจ๊ะเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ